สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าไป่ออกมาเที่ยว ทุ่งนา หลานมันขุดสระ พวกรถเขากำลัง พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงกัน ป้าไป่ก็ออกมานั่งที่เถียงนาเนี่ย ซูมให้เขาดูเขากำลัง พักกินข้าวเที่ยง หลานมันขุดสระ ทำเป็นบ่อ น้ำมันแห้งแล้ง ต้องทำสระเวลาปลูกผักปลูกหญ้าอะไรมันน้ำใช้ไม่พอ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะฝนฟ้าอากาศมันไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ไร่นานี่นะ สมัยก่อน นาตั้งเยอะตั้งหลายไร่20 ไร่ได้ข้าวไม่ถึง50 กระสอบนะแต่ทุกวันนี้นะ สมัยมันพัฒนาลูกหลานเขาทำได้คนละเยอะ ไม่เหมือนแต่ก่อน สมัยโบราณแต่ก่อนเอาควายไถนาค่ะสมัยทุกวันนี้มันเป็นรถไถ ดินข้างพื้นมันก็ขึ้นมา อันนี้คือเถียงนา เถียงนาเจ้าของเขาตายแล้ว แต่ก่อนเขามานอนอยู่ที่นี่พี่เขย ทีนี้ก็เป็นเถียงนาร้าง นี้ต้น ฝรั่ง ต้นฝรั่ง สมัยโบราณ ฝรั่งขี้นก อย่างเงี้ย ภาษาอีสานว่าหมากสีดาแดง ดูว่า สมัยแต่ก่อนนะ มีแต่ป่าไม้จิกไม้หางไม้ดู่ไม้แดง ทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วมีแต่สวนยางค่ะ สวนยางเต็มไปหมด เห็นแต่กอหน่อไม้เอาไว้แกงกินยามไร่ยามนา เถียงนาใครเถียงนามันอยู่กับนาใครนามัน นี่ 3 ปี 4 ปีป้าไป่ยังไม่เคย ป้าไป่ไปอยู่กรุงเทพ20 ปีขึ้นมาได้ 6-7 ปีนี้ ยังไม่เคยออกมาเที่ยวนาเลย วันนี้เป็นวันแรก ออกมาดูไร่นาลูกหลานเขาทำ สวนยางอยู่รอบทุ่งเลยค่ะ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเลย มีแต่สวนยาง เต็มบ้านเต็มเมืองไปเลย ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยกี้ นี้คือสมัยโบราณ อันนี้คือโบราณค่ะ แห้งหมดแล้ว สมัยพี่สาวเขาทำขุดบ่อไว้ แต่สมัยนี้มันไม่มีน้ำมาอยู่ให้แล้วค่ะ แห้งหมดแล้ว สมัยนี้สมัยพัฒนา อะไรก็ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ รถถอกรถไถ เนี่ย ก่อนเขาทำนา เขาก็จะเอาขี้วัวขี้ควายมาลง เวลาฝนตกมาข้าวจะได้สวย ปลูกข้าวใส่ข้าวจะได้สวย ขี้วัวขี้ควายค่ะ ใส่ขี้วัวขี้ควายไปเลย ท่อฝังก็ท่อจุลินทรีย์ สมัยแต่ก่อน ท่อกระบอกไม้ไผ่ค่ะ สมัยทุกวันนี้ท่อเหล็กแล้ว ถ้าเป็นท่อเหล็กแล้ว กับท่อจุลินทรีย์ ทันสมัยไปทุกอย่าง ข้าวนะมันจะสวยเกินไปนะเนี่ย ปีที่แล้วก็ข้าวสวยเกินไป แต่ว่ามันสุกไม่พร้อมกัน สาเหตุเพราะว่ามันแล้ง จังหวัดนครพนมแล้งนะคะ ปีนี้ เพื่อนๆ ข้าวออกดอกไม่ทันออกไม่ทันกันเลย ข้าวได้ครึ่งหนึ่ง ปีที่ผ่านมาสมมุติว่าได้100กระสอบ ปีนี้ได้50กระสอบ40กระสอบ บรรยากาศน้ำมันไม่ดี ไปตาม วิถีฟ้าฝน อันนี้ดินเจ้าเดียวเขาเอาฝุ่นมาลง แบ่งกันเป็นแถวเป็นแนว ลูกหลานเยอะ แบ่งได้คนละนิดละหน่อย พากันทำอยากทำกิน อยู่ตามเถียงนาก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ ปลูกผักปลูกหญ้าไปด้วย นาก็เหมือนบ้านนั่นแหละ ห่างจากบ้านไม่ถึงครึ่งหลักกิโล มาก็ง่าย ถนนถึงบ้าน นาก็เท่ากับบ้านนั่นแหละ ถนนถึงบ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สวนของลูกหลานทำอยากทำกิน ปลูกกล้วยปลูกอะไร ป้าไป่ก็จะเดินกลับแล้วล่ะ เดินกลับแล้วล่ะค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดู ไร่นาก็อย่างนี้แหละ มีวัวมีควายอยู่ด้วย วัวควายก็อยู่ในทุ่ง หญ้าพอมีกินอยู่นะ มันเป็นดินชุ่มชื่น อยู่ตามชนบท นากับบ้านอยู่ด้วยกัน ลูกหลานก็นอนอยู่ที่นี่ เพราะว่ามันเป็นบ้าน มันใกล้บ้าน เหมือนโบราณเขาว่า นาจะกลายเป็นบ้าน คนขี้คร้านสิอดตาย อันนี้ ต้นมะม่วง มะม่วงอะไรนะ มะม่วงป่านะ โดนฝนไปเมื่อตะกี้นี่ไม่ติดแล้ว ร่วงหมดแล้ว มะม่วงป่า ไม่ติดดอกเลย เพราะว่าโดนฝน ฝนมาเมื่อวันที่ 8 ตกวันเดียวนั่นแหละ หายเงียบไปเลย ป่าธรรมชาติหายไป มีแต่ป่าเงินป่าทองเกิดมา ป่าเงินป่าทองคือป่าอะไรสวนยางค่ะ นี่แหละป่าเงินป่าทอง บรรยากาศร่มรื่นเหมือนกับปักใต้ แต่ก่อน ลุ้นพี่เขยลุ้นอะไรได้ไปทำงานที่ปากใต้หาดใหญ่สงขลา ทีนี้หอบสวนยางขึ้นมาไว้บ้านเราแล้วไม่ได้ไปไหนอยู่กับถิ่นทีนี้ อยู่กับถิ่นก็ ทำไม่หวาดไม่ไหว นอกจากขี้เกียจแค่นั้น ไม่มีความว่าจน อยู่กับคนขยัน โบราณท่านว่า นี่ล่ะค่ะ สวนยางเพียบเลย บ้านจะกลายเป็นป่า ยางพาราจะท่วม หลังคาก็ใช้จริงๆ อยู่กับไร่กับนา ต้นไม้สักก็มี นี่คือต้นไม้สัก เขาปลูกเยอะนะแต่ว่าเขาตัดไปแล้วหลายต้นต้นไม้สักเนี่ย ป้าไผ่ก็ได้แต่เดินเลาะแหละ ไม่มีแรงที่จะทำเหมือนเขาหรอก อันเนี้ย ยางมันยังย้อยอยู่เลย เขาตัดเมื่อเช้านี้ยางยังย้อยอยู่เลย นี่นะ ตัดทุกวันเงินเกิดทุกวัน กลับบ้านแล้ว ปักษ์ใต้นะไม่เหมือนบ้านเราแล้วทีนี้ แพ้บ้านเราแล้ว แพ้นครพนมแล้ว ยางเยอะมากเลยนครพนม บ้านนี้คือบ้านอะไร เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆ ป้าไป่ก็อยู่บ้านนี้ ป้าไป่อยากเป็นคนฉลาด อยู่ตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนมค่ะ ไปตำบลนาหนาดนี่เห็นเลยว่าบ้านป้าไป่อยู่หมู่ 6 อันนี้ออกมารีวิวเที่ยวสวนยาง ไม่ร้อนนะคะ แดดไม่ร้อนเลยค่ะ ถึงร้อนมันก็ร่ม ป่ายาง นี้หลายไร่ อันนี้สวนยางเพื่อนบ้าน อยู่ไร่ติดกัน กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ที่รับชม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ